นี่คือหมากไฟ หมากไฟสีเขียว เนี่ย ต้นแค่นี้นะ แค่นี้ก็มีผลด้วย ดู แล้วก็ดูข้างในอ่ะ ลองให้เพื่อนแกะดู ให้เพื่อนแกะดูนะฮะ สีม่วง สีม่วงไหมหรอ ดูสีม่วง ลองกิน ลองชิมให้ดูหน่อย
มันน่าจะเปรี้ยวอยู่นะเนี่ย ยังไม่สุกดี
เชื่อ หวานเจี๊ยบ ดูเขากินหวานเลยอ่ะ หวานเจี๊ยบเลยอ่ะ อื้อหือ เดี๋ยวอาลองชิมดูนะฮะ สีม่วง ดู เป็นตาแซ่บเลยนี่ เบิ่งดีๆ เด้อ เป็นตาแซ่บนะ หวานมากเลยอ่ะ อร่อยมาก อร่อยจนพูดไม่ออกเลยอะทุกคน เนี่ย มีเยอะมากเลยอะ ดู เพื่อนก็อยู่ เดี๋ยวอาจะกินให้ดูนะทุกคน โอ้โห มีเยอะมากเลยอะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่สุกนะฮะ เดี๋ยวจะกิน อื้อหือ เปรี้ยวมาก ถ้าสุกแล้วเนี่ย แต่ถ้าสุกแล้วเนี่ยหวานนะครับทุกคน หมากไฟป่า ผลไม้ป่า ดู จองไว้ จองไว้ เอาไว้คราวหน้าจะมาเอา